นี่คือประเทศที่มีคุณภาพชีวิตดีที่สุดในโลก และยังเป็นประเทศที่มีความสุขที่สุดในโลก ไม่ว่าจะจัดอันดับอะไรที่สุดในโลก ประเทศนี้ก็จะเป็นหนึ่งในนั้นอยู่เสมอ และนี่ก็คือประเทศเดนมาร์ก เดนมาร์กเป็นประเทศเล็กๆนะครับ ซึ่งเล็กกว่าประเทศไทยเกือบ สิบสอง เท่า ไม่รวมดินแดนปกครองตนเอง มีประชากรเพียง หก ล้านคน นอกจากนี้ยังมีดินแดนปกครองตนเองคือเกาะกรีนแลนด์แล้วก็หมู่เกาะแฟโร ภาษาที่ใช้ก็คือภาษาเดนมาร์ก แต่คนที่นี่จะเก่งภาษาอังกฤษนะครับ คือพูดได้เกือบทั้งประเทศเลย ภาษาเดนมาร์กเนี่ยก็จะคล้ายๆกับภาษาสแกนดิเนเวียด้วยกัน ก็คือภาษาสวีเดนแล้วก็ภาษานอร์เวย์นะครับ ส่วนสกุลเงินที่ใช้ก็คือสกุลเงินโครนเดนมาร์ก ที่นี่เป็นประเทศที่เป็นสังคมไร้เงินสดนะครับ เหมือนกับสวีเดนแล้วก็นอร์เวย์ ก็คือแทบไม่ใช้เงินสดกันเลย เพราะทุกร้านก็สามารถแตะจ่ายผ่านบัตรได้ และรัฐบาลเขาก็ป้องกันการฟอกเงินแล้วก็ธุรกิจสีเทาด้วย และเดนมาร์กเองเนี่ยก็ยังเป็นประเทศที่มีค่าครองชีพแพงที่สุดเป็นอันดับต้นๆของโลกอีกด้วย ส่วนเมืองหลวงและก็เมืองที่ใหญ่ที่สุดในเดนมาร์กก็คือกรุงโคเปนเฮเกน เป็นเมืองที่มีความทันสมัยและก็มีความเก่าแก่ ผสมผสานกันได้อย่างลงตัว และยังเป็นศูนย์กลางทางวัฒนธรรม และศิลปะของเดนมาร์ก มีสถานที่ท่องเที่ยวที่สำคัญทางประวัติศาสตร์มากมายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นปราสาทโรเซนเบิร์ก โบสถ์เฟเดริก และก็พระราชวังอมาเลียนบอร์ก พระราชวังอมาเลียนบอร์กเนี่ยก็ยังเป็นที่ประทับของราชวงศ์เดนมาร์กอยู่จนถึงปัจจุบันนี้นะครับ ราชวงศ์เดนมาร์กเองเนี่ยก็เป็นราชวงศ์ที่มีความเก่าแก่ที่สุดแห่งหนึ่งในโลกนะครับ คือสืบเชื้อสายมาเป็นพันปีเลย เมืองโคเปนเฮเกนเนี่ยก็เป็นหนึ่งในเมืองที่เหมาะกับการปั่นจักรยาน โดยจะมีเลนจักรยานแยกต่างหากนะครับ คนที่นี่ก็จะนิยมปั่นจักรยานกันมาก และก็ยังมีสวนสาธารณะและพื้นที่ธรรมชาติกระจายอยู่ทั่วเมือง มีความตั้งใจที่จะเป็นเมืองคาร์บอนเป็นศูนย์แห่งแรกของโลกภายในปี สองพันยี่สิบห้า นี้ นอกจากนี้เดนมาร์กเองก็เป็นแหล่งกำเนิดของตัวละครดิสนีย์มากมายนะครับ แต่ที่โด่งดังที่สุดก็คือแอเรียลหรือเงือกน้อยนะครับ ในแต่ละวันเนี่ยก็จะมีนักท่องเที่ยวแห่มาถ่ายรูปกับรูปปั้นนางเงือกน้อยกันอย่างล้นหลามนะครับ